เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานเรื่องหลวิชัยคาวี พี่น้องต่างเผ่าพันธุ์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีลูกเสือกับลูกโคเป็นสหายสนิทกัน เนื่องจากลูกเสือถูกแม่ทิ้งไป จึงไปขออาศัยกินนมของแม่โคประทังชีวิต และสัญญาว่าจะไม่ยอมให้แม่เสือทำอันตรายแม่โค แต่อยู่มาวันหนึ่ง แม่เสือลอบฆ่าแม่โคกินเป็นอาหาร ลูกเสือกับลูกโคโกรธแค้นมาก ได้ช่วยกันฆ่าแม่เสือโดยแกล้งทำเป็นหิวนม แม่เสือไม่รู้เท่าทัน ลงนอนให้กินนม ลูกเสือกับลูกโคก็ช่วยกันกัดและขวิดแม่เสือตาย จากนั้นก็ออกเดินทางไปด้วยกัน ทั้งสองได้พบกับพระฤาษี พระฤาษีประหลาดใจที่เห็นลูกเสือกับลูกโคมาด้วยกัน ผิดวิสัยสัตว์ จึงไต่ถามได้ทราบความแต่หนหลังก็เกิดความเมตตา จึงชุบลูกเสือกับลูกโคเป็นมนุษย์ แล้วตั้งชื่อลูกเสือว่าหลวิชัย ตั้งชื่อลูกโคว่าคาวี และสั่งสอนศิลปศาสตร์ให้ จากนั้นก็ชุบพระขรรค์ให้คนละเล่ม ทำพิธีถอดดวงใจของหลวิชัยกับคาวี ใส่ไว้ในพระขรรค์ประจำตัว เพื่อไม่ให้ใครฆ่าตาย ทั้งสองจึงออกท่องเที่ยวแสวงหาบ้านเมืองอยู่อาศัยต่อไป หลวิชัยกับคาวีเดินทางไปถึงเมืองจันทบุรี เจ้าเมืองชื่อมคธราช ขณะนั้นมียักษ์มาทำอันตรายชาวเมือง คาวีฆ่ายักษ์ตาย ท้าวมคธราชพอพระทัยมาก จึงยกราชธิดาให้และให้ครองเมืองด้วย คาวีกราบทูลว่าตนเป็นน้องไม่ควรแสวงหาลาภยศก่อนพี่ หลวิชัยมีฤทธิ์มีวิชาสามารถปราบยักษ์ได้เช่นเดียวกัน ท้าวมคธราชเห็นด้วย จึงยกราชธิดาให้หลวิชัย และอภิเษกหลวิชัยเป็นอุปราช ต่อมาคาวีต้องการออกเดินทางท่องเที่ยวไปตามลำพัง แม้หลวิชัยจะรักและเป็นห่วงน้องเพียงใดก็ไม่อาจขัดได้ หลวิชัยและคาวีจึงอธิษฐานเสี่ยงดอกบัวแลกกันไว้คนละดอก หากดอกบัวของผู้ใดเหี่ยวแห้งไป ก็หมายความว่าเจ้าของดอกบัวเป็นอันตราย อีกคนหนึ่งก็จะไปช่วยได้ทันเวลา คาวีเดินทางไปถึงเมืองแห่งหนึ่ง นึกประหลาดใจว่าเหตุใดเมืองนี้จึงไม่มีผู้คนอยู่เลย ปราสาทราชมณเฑียรก็เงียบเชียบ เมื่อเดินต่อไปก็ได้พบกลองใหญ่ใบหนึ่ง ลองตีดูก็ไม่มีเสียง คาวีจึงใช้พระขรรค์แขวะหนังหน้ากลองขาดออก เห็นมีหญิงรุ่นสาวคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในกลองนั้น รูปร่างหน้าตาสวยงามน่ารัก และมีผมหอมด้วย นางบอกว่าชื่อจันสุดาเป็นราชธิดาของท้าวพรหมจักร เมืองร้างนั้นเดิมชื่อจันทรนคร ต่อมามีนกอินทรีมาโฉบผู้คนไปกินหมด ไม่เว้นแม้แต่พระบิดาและพระมารดาของนาง แต่พระบิดาได้ซ่อนนางไว้ในกลองใหญ่ จึงรอดชีวิตมาได้อยู่คนเดียว นางจันสุดาเล่าแล้วก็ขอให้คาวีช่วยฆ่านกอินทรี คาวีก่อกองไฟขึ้นกลางเมือง เพื่อให้ควันลอยขึ้นไปในอากาศ พญานกอินทรีเห็นควันไฟก็พาบริวารบินมาที่เมือง เมื่อเห็นคาวีเป็นมนุษย์ก็กำเริบใจหมายจะกิน แต่คาวีสามารถฆ่านกอินทรีได้ด้วยพระขรรค์และได้นางจันสุดาเป็นพระชายา วันหนึ่ง นางจันสุดาสรงน้ำและสระผม แล้วเก็บผมหอมที่ร่วงใส่ผอบลอยน้ำไป ผอบลอยไปถึงเมืองพัทธวิสัย ซึ่งมีเจ้าเมืองชื่อสันุราช มีมเหสีชื่อคันธมารี ซึ่งทั้งสองแก่ชราแล้วทั้งคู่ เมื่อท้าวสันุราชได้ผอบผมหอมมาแล้ว ก็คลั่งไคล้ไหลหลง ประกาศให้รางวัลคนที่พาเจ้าของผมมาให้ ยายเฒ่าทัดประสาทซึ่งเคยเป็นข้าของนางจันสุดา จึงรับอาสาจะไปพานางมาให้ ยายเฒ่าทัดประสาทได้ไปอยู่กับคาวีและนางจันสุดา และแสร้งทำเป็นปรนนิบัติรับใช้อย่างซื่อสัตย์จนนางจันสุดาตายใจ ยายเฒ่าจึงลวงถามว่าเหตุใดคาวีจึงมีพระขรรค์ติดกายอยู่ตลอดเวลาไม่ห่างแม้กระทั่งเวลานอน ต่อมาเมื่อนางจันสุดาถามความลับของคาวีได้แล้ว ก็เล่าให้ยายเฒ่าฟังว่า ดวงใจของคาวีอยู่ในพระขรรค์ถ้าใครเอาพระขรรค์ไปเผาไฟ คาวีก็จะสิ้นชีวิต วันหนึ่งยายเฒ่าจึงลงให้คาวีส่งน้ำแล้วลักพระขรรค์ไปเผาไฟ คาวีเจ็บปวดทรมานด้วยความร้อนจนสิ้นชีวิต ยายเฒ่าทัดประสาทพานางจันสุดาไปถวายท้าวสันุราช แต่ไม่ว่าจะเกี้ยวพาราสีอย่างไร นางก็ไม่ปลงใจด้วย นางบริพาทว่าท้าวสันุราชนั้นทั้งแก่ชราและหน้าตาน่าเกลียด ท้าวสันุราชจึงพึ่งหมอเสน่ห์แต่ก็ไม่ได้ผล ในที่สุดจึงใช้วิธีป่าวประกาศร้องหาคนดีมีวิชามาช่วยชุบพระองค์ให้กลับเป็นหนุ่มเพื่อเอาชนะใจนางจันสุดา ฝ่ายหลวิชัยเห็นดอกบัวของคาวีเหี่ยวแห้งไป ก็ตกใจคิดว่าคาวีต้องมีภัยอันตรายใหญ่หลวง จึงรีบออกติดตามหา และมาพบคาวีนอนสิ้นชีวิตอยู่ หลวิชัยเห็นพระขรรค์ประจำตัวของคาวีอยู่ในกองไฟ ถูกไฟเผาไหม้จนหมองคล้ำ จึงนำพระขรรค์ไปขัดให้หายหมอง คาวีก็ฟื้นคืนชีวิต เมื่อคาวีได้ทบทวนเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ก็แน่ใจว่ายายเฒ่าทัดประสาทเป็นตัวการลักนางจันสุดาไป จึงออกตามนางไปเมืองพัทธวิสัย เมื่อมาถึงเมืองพัทธวิสัย หลวิชัยปลอมตัวเป็นฤาษีแล้วย่อกายคาวีให้เล็กเท่าตุ๊กตาเอาใส่ย่ามไป พอดีได้ยินเสนาเป่าประกาศหาคนดีมีวิชาชุบคนชราให้กลับเป็นหนุ่มเพื่อเอาชนะใจนางงามก็รับอาสาเสนาจึงพาหลวิชัยเข้าเฝ้าท้าวสันนุราช หลวิชัยประสงค์จะกำจัดท้าวสันนุราชจึงอาสาว่าตนชุบร่างให้คนเฒ่าชรากลับเป็นหนุ่มรูปงามได้แต่ผู้ชุบตัวต้องนั่งอยู่ที่ปากหลุมไฟ ท้าวสันนุราชก็ยอมเข้าพิธีแต่เมื่อก่อไฟกองใหญ่ขึ้นในหลุมแล้วท้าวสันนุราชร้อนจนทนไม่ไหวก็ต้องขอให้ยกเลิก หลวิชัยจึงแทรกหยิบรูปเนรมิตของคาวีให้ดู ท้าวสันนุราชเกิดความอยากชุบตัวขึ้นมาอีก เมื่อได้โอกาสหลวิชัยก็ผลักท้าวสันนุราชตกลงไปในหลุมไฟแล้วให้คาวีแสดงตัวเป็นท้าวสันนุราชที่ชุบตัวเป็นหนุ่มได้แล้ว พวกเสนาอำมาตย์ไม่สงสัยเพราะไม่รู้จักคาวี ส่วนนางคันธมาลีนั้นก็ตื่นเต้นและหลงไหลรูปโฉมของท้าวสันนุราชปลอม มีแต่ยายเฒ่าทัดประสาทคนเดียวที่จำคาวีได้ คาวีหาโอกาสเข้าไปพบนางจันสุดาเพื่อบอกความจริง นางจันสุดาก็ยินดี ฝ่ายนางคันธมาลีคิดว่านางจันสุดายินยอมปรงใจกับพระสวามีของนางที่ชุบตัวใหม่ก็หึงหวงด่าทอกระทบกระเทียบนางจันสุดาจนเกิดวิวาทกันขึ้น หลวิชัยอาสาจะชุบนางคันธมาลีให้กลับเป็นสาวเท่าเทียมกัน นางคันธมาลีก็ยอมเข้าพิธีชุบตัวบ้าง แต่นางถูกไฟร้อนจนทนไม่ไหวต้องล้มเลิกพิธี คาวีจึงแสร้งทำเป็นโกรธที่นางไม่ชุบตัวและกล่าวตัดขาดไม่ยอมไปมาหาสู่กับนางอีก หลวิชัยเห็นว่าเรื่องราวเป็นไปด้วยดีแล้วก็ลาน้องกลับไปบ้านเมืองของตน ฝ่ายยาเฒ่าทัดประสาทคิดว่าคาวีคงแก้แค้นตนจึงทูลให้นางคันธมาลีทราบว่า ท้าวสันนุราชองค์ใหม่นี้คือคาวีสวามีของนางจันสุดาปลอมตัวมา นางคันธมาลีจึงให้ยายเฒ่าถือหนังสือลับไปถึงวยทัตผู้เป็นหลาน ให้ยกทัพมาล้อมจับคาวีในวัง แต่วยทัตพ่ายแพ้ถูกคาวีจับได้ คาวีจึงสั่งประหารชีวิตนางคันธมาลีวยทัตและยายเฒ่าทัดประสาท จากนั้นคาวีก็ครองเมืองพัทธวิสัยร่วมกับนางจันสุดาอย่างมีความสุขตลอดมา